สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มตะลุมบอลผมจุ่น เพนกวินทร์ครับกลับมาพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลกันนะครับก็ขอไปพูดถึงประเด็นความโชคร้ายนะครับของทางอองโตนี่มาเซียลนะครับศูนย์หน้าของทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อล่าสุดนะครับก็ได้รับการยืนยันออกมาแล้วนะครับว่าเจ้าตัวเองนะครับจะพลาดการลงเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในเกม FA คัพรอบชิงชนะเลิศกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์นี้แน่นอนแล้วนะครับโดยตามรายงานล่าสุดนะครับบวกกับการยืนยันของทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการสโมสรนะครับก็บอกว่าทางด้านของทางอองโตนี่มาเซียลนะครับมีอาการบาดเจ็บนะครับเป็นกล้ามเนื้อฉีกขาดนะครับโดยตามรายงานที่มีออกมาก็คือเจ้าตัวเป็นอาการบาดเจ็บบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังนะครับที่ได้รับมาจากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะฟูแล่มได้2-1นะครับในเกมลีกนัดสุดท้ายที่ผ่านมานะครับก็ทำให้ทางด้านของเจ้าตัวนะครับจะหมดสิทธิ์ลงเล่นหรือมีส่วนร่วมในเกม FA คัพรอบชิงชนะเลิศอย่างแน่นอนแล้วนะครับโดยต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้เองเนี่ยมาเซียลเองก็เจอปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานมาเยอะแยะมากมายนะครับทำให้เจ้าตัวเนี่ยทั้งฤดูกาลนะครับที่ตอนนี้ผ่านไป 61 เกมเนี่ยเจ้าตัวพลาดการลงสนามให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปถึง 32 นัดด้วยกันนะครับโดย ทางด้านหัวหอกวัย 27 ปีเนี่ยในฤดูกาลนี้นะครับทำได้ลงเล่นนะครับให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปทั้งหมด 29 เกมแต่ที่สำคัญคือไม่มีเกมไหนที่เล่นครบแบบ 90 นาทีเลยนะครับในทุกรายการนะครับก็ทางด้านของอองโตนี่มาเซียลนะครับก็รวมแล้วเนี่ยจากการลงสนามไปทั้งหมด 29 นัดจากทุกรายการนะครับทำไป 9 ประตูนะครับกับอีก 3 แอสซิสต์ด้วยกันนะครับก็ทำให้เจ้าตัวนะครับจะเป็นนักเตะรายล่าสุดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ก็จะไม่สามารถมีส่วนร่วมกับเกม FA คัพรอบชิงชนะเลิศได้นะครับก่อนหน้านี้ที่เจ็บพักยาวไปก็มาเซลซาบิเซอร์ดอนนี่ฟันเดอร์เบกลิซันโดมาติเนสนะครับแต่ในรายของทางอันโทนี่เองเนี่ยทางด้านของเอริกเทนฮากยังมองในแง่ดีนะครับก็ทางอันโทนี่เองมีอาการบาดเจ็บนะครับบริเวณข้อเท้ามาจากเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเอาชนะเชลซีได้ 4-1 นะครับแต่ว่าจากบทสัมภาษณ์ล่าสุดของเทนฮากที่มีออกมาเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าเนี่ยก็เขายังมองในแง่ดีนะครับว่าทางด้านของอันโทนี่เองอาจจะมีส่วนร่วมในเกมนี้ได้นะครับในเกมที่จะลงเล่นในส่วนของ FA คัพรอบชิงชนะเลิศกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนี่เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวร้ายอีกข่าวหนึ่งนะครับที่ตัวเลือกแดนบนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะหายไปนั่นก็คืออองโตนี่มาเซียลนั่นเองนะครับก็ฝากด้วยนะครับใครที่สนใจการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับอยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้กับกลุ่มตะลุมบอลครับ